มันเกิดอะไรขึ้นอะไหม ทำไม ฟางหน้าตาเครียดๆอะ
ดูเหมือนเขาสองคนจะรักกันดีเนาะ แต่ลึกๆแล้วมันมีอะไรมากกว่านั้น
หมายความว่าเขามีปัญหากันเหรอ
ฟาง อย่าพึ่งเลย ผมเหนื่อยอะประชุมมาทั้งวันอะ
นนท์ นนท์อย่ามาอ้างว่าประชุมแล้วเหนื่อยหน่อยเลย เพราะไม่ว่าวันไหนนนท์ก็ไม่เคยมีอารมณ์กับฟางเลยอะ
ผมผมไม่รู้เหมือนกันนะฟางว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้ได้ยังไงอะมันมันเป็นแบบนี้ ได้ยังไงก็ไม่รู้ว่าฟางผมพยายามแล้วแต่มันก็
ยินดีด้วยนะไหม ข่าวดีแบบนี้ไม่เห็นต้องปิดเงียบเลย
ใหม่เขาถือนะครับต้องรอให้พ้นสองเดือนก่อนค่อยบอกข่าวดี
เธอเองก็รีบมีลูกล่ะ เดี๋ยวแก่ตัวไปอ่ะจะวิ่งไล่ตามลูกไม่ทันนะ
อืม นี่ กินเยอะๆนะลูกจะได้แข็งแรง
ขอบคุณค่ะ
เอาไปอีกเอาไปอีก
ไปเลย เอาผักด้วย ลูกจะได้กินผัก
เอาผักด้วยเหรอ
อืม นี่แหละ จะให้กินแต่ผักเลยใช่ไหม
นี่เลย
อืมอร่อยมากเลยอ่ะ
คุณเองก็กินเยอะๆนะครับ น้ำนี่ก็เหมือนกัน กินเยอะๆผิวจะได้สวยๆ
ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
กลับบ้านดีๆนะฟาง มีอะไรก็โทรหาเราได้
มันเกิดอะไรขึ้นอะไหม ทำไม ฟางหน้าตาเครียดๆอะ
ดูเหมือนเขาสองคนจะรักกันดีเนาะ แต่ลึกๆแล้วมันมีอะไรมากกว่านั้น
หมายความว่าเขามีปัญหากันเหรอ
เขาสองคนคบกันมาตั้งสี่ปี แต่ไม่เคยมีอะไรกันเลยอ่ะ คุณว่ามันแปลกไหมล่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ คุณเป็นผู้ชายเหมือนกันน่ะ คุณคิดว่ายังไงคะ
ถ้าให้ผมเดานะ คุณนนท์มีคนอื่นชัวร์ๆเลยอะ
ถ้าเป็นใหม่นะ ไม่ขอหย่าตั้งแต่เดือนแรกแล้ว การคะ ถ้าคุณมีปัญหาอะไรอ่ะคุณบอกใหม่ตั้งแต่เนิ่นๆนะอย่าปล่อยให้ใหม่ต้องเครียดเหมือนฟางแบบนี้นะคะ
ครับ <laughs> ไม่เครียดนะ
สองคนนั้นเขาดูมีความสุขดีนะคะ จำได้ว่าเหมือนไหมกับกันเขาอยากมีลูกใช่ไหม แล้วเราสองคนล่ะคะ เมื่อไหร่จะมีลูกสักทีอะ
เดี๋ยวก่อนฟาง
ทำไมล่ะคะ
คือ พี่ง่วงแล้วอะ ฝันดีนะ
ตื่นเช้าจังเลยนะคะ
ก็เมื่อคืนนนนอนเต็มอิ่มอะนนก็เลยตื่นเช้ามาทำอาหารให้ฟางไง
ไม่เป็นไรค่ะ ฟังไม่หิวอะไปทำงานก่อนนะ
เออฟาง นนได้ยินว่าฟางอยากกินสปาเกตตี้อ่ะเดี๋ยวเย็นนี้นนทำให้ฟางกินเอาไหม
ค่ะ
ฮัลโหลครับแม่ มีอะไรหรือเปล่าครับ
เย็นนี้เดี๋ยวแม่ไปหา อยากกินอะไรไหม
พอดี ผมสัญญากับฟางไว้ว่าจะทำสปาเกตตี้ให้ฟางกินเย็นนี้ครับ งั้นแม่มาทำให้ฟางกินเย็นนี้ได้ไหมครับ ขอบคุณครับแม่
เป็นไงบ้างลูก อร่อยไหมคะ
ค่ะแม่
นี่ก็แต่งงานกันตั้งหลายปีแล้ว เมื่อไหร่จะมีหลานให้แม่อุ้มสักทีเนี่ยฮะ
เออ ฟาง อย่าพึ่งเลย ผมเหนื่อยอะประชุมมาทั้งวันอะ
นนท์ นนท์อย่ามาอ้างว่าประชุมแล้วเหนื่อยหน่อยเลย เพราะไม่ว่าวันไหนนนท์ก็ไม่เคยมีอารมณ์กับฟางเลยอะ
ผมขอโทษ
เราหย่ากันเถอะ ฟางทนไม่ไหวแล้วอะ
เออ ฟาง ฟางเราไม่เลิกกันนะฟาง เรานนท์รักฟางนะเราก็รักฟางมากๆด้วยอะ
รักเหรอ รักแบบไหนอะนนท์ นนท์คิดว่าชีวิตคู่ของเรามันปกติมากไหมอะ การที่สามีไม่เคยนอนกับภรรยาเลยอะ ทำไมอะนนท์นนท์รังเกียจฟางมากเหรอ ถ้ารังเกียจแล้วนนท์จะมาแต่งงานกับฟางทำไมอะ นนท์นนท์เคยนึกถึงจิตใจฟางบ้างไหมอะฟางเป็นผู้หญิงนะทำไมฟางต้องเป็นฝ่ายเริ่มก่อนตลอดอะ ฟางเป็นเหมือนผู้หญิงร่านผู้หญิงแรดแล้วก็เหมือนโดนตบหน้าฟางทุกครั้งอะเพราะนนท์ไม่เคยตอบสนองฟางเลยแม้แต่ครั้งเดียวอะ แล้วแบบเนี้ย เราจะคบกันไปทำไมอะเลิกกันไปเลยดีกว่า
ฟาง คุณไม่เข้าใจ
เข้าใจเหรอนนท์นนท์จะให้ฟางเข้าใจว่าไงอะเข้าใจว่านนท์มีคนอื่นเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นแต่
แต่อะไรนนท์แต่อะไรมีอะไรก็พูดมาดิ นนท์รู้ตัวไหมว่านนท์กำลังทำให้ฟางเหมือนเป็นบ้า การที่นนท์ไม่พูดอะไรเลยมาตลอดเวลาสี่ปีที่ผ่านมามันทำร้ายฟางมากแค่ไหน บางทีฟางก็คิดนะว่าทำไมอ่ะทำไมผัวถึงไม่รักทำไมผัวถึงรังเกียจจะไม่อยากมีอะไรด้วยอ่ะ
ผมผมไม่รู้เหมือนกันนะฟางว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้ได้ยังไงอ่ะมันมันเป็นแบบนี้ ได้ยังไงก็ไม่รู้ว่าฟางผมพยายามแล้วแต่มันก็ มันก็ยังไม่มีอารมณ์อ่ะ ผมขอโทษนะฟาง ผมขอโทษจริงๆนะฟาง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ผมขอโทษฟางผมขอโทษ
พอนะนนท์พอ อย่าทำแบบนี้เลยนนท์
ไม่ใช่ว่าผมไม่พยายามนะฟางผมไปหาหมอมาแล้วแต่มันก็ยังทำไม่ได้อะ ที่คุณพูดอะคุณก็พูดถูกว่าผมไม่เห็นแก่ตัวผมควรปล่อยคุณไปอะ ผมขอโทษนะฟาง ผมอยากจะบอกให้คุณรู้ไว้ว่า โลกใบเนี้ย คุณเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ผมรัก
ขอบคุณนะนนท์ แต่นนท์เข้าใจฟางนะ ฟางทนอยู่กับอะไรแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วอะนนท์ ฟางก็ยังมีความต้องการของฟางอยู่อะ นนท์ ฟางขอชีวิตของฟางคืนนะ
ฟาง ฟาง
ฟาง จะไปไหนเหรอลูก
ฟางขอโทษนะคะแม่ ฟางทำดีที่สุดได้แค่นี้ค่ะ ลานะคะ
แม่ ผมขอโทษ ที่ผมไม่สามารถเป็นลูกชาย ที่ทำให้แม่ภูมิใจได้
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรนะ ยังไง นนท์ก็ยังเป็นลูกของแม่เสมอนะลูก
แม่
สามีไม่ทำการบ้าน อย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็ก เชื่อว่าทุกบ้านต้องมีปัญหา อย่าปล่อยให้ปัญหาเหล่านี้ทำให้ครอบครัวพัง หันหน้าเข้าหากัน ช่วยกันแก้ปัญหาก่อนที่จะสายเกินไป
อ๋อ พอดีผมรับปากฟางไว้อะครับแม่ว่าจะทำสปาเกตตี้ให้ อ๋อพอดีผมรับปากฟางไว้
ไม่เป็นไรค่ะ ฟังไม่หิว แป๊บนึงนะ พี่นนท์แทนตัวเองว่าพี่อะ <laughs> เอาใหม่ดิ นนท์เฉยๆ
พอดี ผมนัดกับฟางว่าจะทำอาหารให้ฟางสปาเกต
นั่งอะไรนั่งอะไรกันนะ ไหนไหนนนท์ขึ้นมาดูดิ
เห็นมาดูดิ หามนาง
โอ้โห
อืม
มันยากจนขนาดนี้เหรอเนี่ยกล้อง
เออ ไม่
ผ่านมา
ใช่
<laughs> ลืม เอาใหม่
ไม่ใช่ว่าผมไม่พยายามนะฟางผมไปหาหมอมาแล้วแต่มันยังรักษาไม่หายอ่ะมันยังเป็นรัก
มักมักษา มักษาไม่หาย
แต่มันก็ยัง